ค่ะมื้อนี้ป้าอยู่ว่าจะตัดผักแพรวมาเพาะชำค่ะพี่น้องก็เอามาแช่น้ำก่อนเนาะค่ะแล้วจั่ง พอถ้าเขาแตกรากแล้วจั่งค่อยสิเอาลงปลูกเนาะค่ะนี่ป้าอยู่ได้เตรียมแนวมาใส่ค่ะพี่น้อง ต้นตะไคร้ป้าอยู่ก็งามงามค่ะพี่น้องมึงเนี่ย เขา แตกหน่อออกมาเรื่อยๆค่ะป้าอยู่ก็ตัดกินเรื่อยๆดูค่ะพี่น้อง ตัดข้างๆเนาะค่ะ เขาก็แตกหน่อออกมาเรื่อยๆหน้าร้อนก็ยกออกไปข้างนอกค่ะตั้งดอกบานสี่ทิศเนี่ยก็บานบาน แย้มหลายแล้วค่ะพี่น้องปีนี้ ออกหลายช่อเลยค่ะปีนี้ นี่ผักแพรวป้ายุค่ะพี่น้องเนี่ย ป้ายุก็เด็ดกินเรื่อยๆพอดีป้ายุจิมาตัด เอากิ่งไปแช่น้ำเนาะค่ะ ป้ายุจะเลือกเอากิ่งใหญ่ๆเนาะค่ะกิ่งที่นี่กิ่งนี่ก็ นี่ กิ่งนี่ค่ะนี่ ตัด ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะนี่ ถ้าเขาแตกรากทุกกิ่งนี่ได้หลายต้นเลยค่ะนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนค่ะสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องป้าอยู่กับสบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องอากาศแดดจ้าแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง ขอให้อากาศดีไปจังสี่ตลอดนะเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า หนาวมานานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อยากให้มีแดดทุกมื้อทุกมื้อนะคะพี่น้องค่ะก่อนอื่นไปอยู่ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามารับชมขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปอยู่กับลุงจอยก็จะลงสวนแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ ถ้าอากาศดีก็พากันเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่อยู่ข้างนอกอยู่สวนจังซี่เนาะค่ะสงสัยลุงเพิ่นสิประกอบประตูมั้งค่ะพี่น้องเพิ่นได้ขนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือออกมาเลย <laughs> ออกมาไว้สงสัยสิประกอบประตูค่ะเพราะว่าจะใส่ประตูข้างหลังบ้านเนาะนะไปขนมาแล้ว นะ Was machst du heute?
สวัสดีครับ Ich mache Tor.
<laughs>
Versuch's.
เออ สิเฮ็ดประตูสิประกอบประตูค่ะพี่น้องแล้ว ค่ะแผ่นไม้ที่ลุงซื้อมานี่เนาะค่ะลุงก็จะวัดก่อนเนาะค่ะวัดทุกแผ่นล่ะค่ะว่าจะ เอายาวขนาดใดสั้นขนาดใดเนาะค่ะผักในกระถางเล็กค่ะพี่น้องเพราะว่าป้ายูมีกระถางเล็กๆเนาะค่ะหลายใบนะที่นี่ ป้ายูก็เลยเอามาปลูก <laughs> ไปเพื่อตั้งโชว์นะคะ เฮาได้ตั้งโชว์พร้อมนะ กระถางเล็กๆนี่ก็ซื้อมา ซื้อดอกไม้ต้นเล็กๆมาตั้งโชว์ในบ้านเนาะค่ะที่นี่ต้นดอกไม้เขาตายไปอยู่ก็ยังเก็บไว้ค่ะบ่เอาทิ้งเนาะเพราะว่าที่นี่ ถ้ายามเราอยากซื้อต้นดอกไม้เล็กๆมาตั้งโชว์ในบ้านนะ เราก็เอามาใส่ได้คือเก่านะคะอยู่กับว่าเก็บทิ้งเนาะค่ะลุงจอนว่าฮ้อนนะคะพี่น้องบอกให้เปิดหน้าต่าง เห็นลมเขาได้ว่าซั่นว่า ฮ้อนแฮงได้นี่ ค่ะตอนนี้ลุงกำลังวัดเนาะค่ะวัดแล้วก็จะตัดค่ะ ตัดแล้วก็ จะประกอบเข้ากันค่ะ เรียงระดับแล้วก็วัดว่าจะเอาขนาดใดค่ะ นี่ลุงวัดแล้วเนาะค่ะวัดแล้วก็เอาตัวนี้จะมา ขันให้แน่นเนาะค่ะเพื่อบ่ให้เขาเลื่อนนะคะนี่
Plätzchen backen, hä? So. Oh, sind die verrostet? Waren Weißt du das? Das ist schon gut.
Nicht so viel, nein. So nicht mehr. Ich mache hier noch eine Schraube in die Mitte.
Normal legt man das ins Wasser, hat man groß. Das ist scheiße.
ค่ะข้างบนนั่นก็จะตัดเป็นโค้งๆเนาะค่ะ ตอนนี้ลุงกำลัง กันให้แน่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนั่นจะเฮ็ดเป็นโค้งๆเนาะค่ะ ลุงก็ต้องวัดแล้วก็ต้องตัดอีกเนาะค่ะ ฉีด ค่ะฉีดแล้วแต่ต้องดึงให้ตึงเนาะค่ะดึงเสือกให้ตึง วัดไปวัดไปค่ะ Soll ich holen? Wo hast du? ประตูพอดีเลยค่ะดูค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่บานพับเนาะค่ะ
Das ist das frei, brauche ich aber nicht.
Oh, soll ich festhalten, ja?
Das
นี่จะเป็นซอสแอปเปิลค่ะอยากกินกับมันฝรั่งทอดค่ะ มันฝรั่งนี่ไปโยไปขูดค่ะ ขูดเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยค่ะ แล้วก็ แป้งสาลี่เนาะค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ ผสมเข้ากันแล้วก็ เอาใส่เกลืออีกเนาะค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้สัก10 นาทีเนาะค่ะก่อนนำไปทอดนะ พักไว้เพราะว่าเครื่องเขาจะได้เข้ากับ มันฝรั่งได้ดีเนาะค่ะนี่ เมนู ง่ายๆพอดีป้ายุบ่ได้เฮ็ดให้ชมเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะค่ะ พอดีทำงานกันเมิดมื้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็จะมี ค่ะนี่ก็มีพิซซ่า tuna fish นะคะ Tuna fish นี่อร่อยค่ะ หนาละหนาชีสเนาะค่ะชีสเยิ้มๆค่ะ ป้ายุก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ นี่แค่นี้แหละค่ะนี่ อาหารเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ายุกับลุงจอร์จเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ